ในบทที่หนึ่งกล่าวถึงการบริหารจัดการระบบสถิติประเทศไทย สถิติเป็นสิ่งสำคัญสำหรับระบบบริหารราชการไทย เพื่อใช้ในการกำหนดนโยบาย การกำกับดูแล การติดตาม และการประเมินผลการดำเนินงานสำหรับการพัฒนาประเทศ เนื่องจากประเทศไทยมีลักษณะของระบบสถิติเป็นแบบกระจายงาน โดยมีสำนักงานสถิติแห่งชาติทำหน้าที่เป็นหน่วยสถิติกลางของประเทศ ที่ทำการผลิตสถิติในแทบทุกสาขา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสถิติที่ได้จากการสำมะโนและสำรวจ และมีหน่วยงานภาครัฐอื่นๆ อีกจำนวนมากที่ผลิตสถิติที่ได้จากการบริหารงาน งานทะเบียน และจากการผลิตสถิติตามความต้องการเฉพาะของหน่วยงาน แม้ว่าการผลิตสถิติภายใต้ระบบดังกล่าวมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่เป็นการพัฒนาเพื่อตอบสนองการใช้งานเฉพาะของแต่ละหน่วยงานเป็นหลัก ทำให้เกิดความซ้ำซ้อนในการผลิตสถิติ มีการใช้งบประมาณอย่างสิ้นเปลือง เกิดความเหลื่อมล้ำด้านมาตรฐานสถิติ และคุณภาพของงานด้านสถิติ ขาดการบริหารจัดการในการผลิตและการบูรณาการสถิติอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ประเทศมีสถิติที่สำคัญสำหรับใช้เป็นองค์ความรู้ในการจัดทำนโยบายและแผน และใช้ในการตัดสินใจเพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนาประเทศ ดังนั้นในพระราชบัญญัติสถิติ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงได้เพิ่มบทบาทสำคัญของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ให้ทำหน้าที่บริหารจัดการระบบสถิติ พระราชบัญญัติสถิติ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้เพิ่มบทบาทสำคัญของสำนักงานสถิติแห่งชาติให้ทำหน้าที่บริหารจัดการระบบสถิติ ซึ่งระบุไว้ในหลายมาตรา ได้แก่ ในมาตรา หก ให้สำนักงานสถิติแห่งชาติมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ ซึ่งมีทั้งหมด สิบ ข้อ โดยส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการระบบสถิติ คือ หนึ่ง จัดทำแผนแม่บทเกี่ยวกับการดำเนินงานทางสถิติของรัฐ สอง จัดทำมาตรฐานสถิติเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบ สาม ส่งเสริมและพัฒนางานสถิติของรัฐและเอกชน ห้า ประสานงานและหารือร่วมกับหน่วยงานเพื่อจัดทำแผนกำหนดความรับผิดชอบในการดำเนินงานทางสถิติตามแผนแม่บท ตาม หนึ่ง หก แนะนำให้คำปรึกษาหรือความช่วยเหลือแก่หน่วยงานเกี่ยวกับการจัดทำแผนงานและระเบียบวิธีในการจัดเก็บข้อมูล ตลอดจนการประมวลผลและการวิเคราะห์ผลสถิติ เจ็ด ประสานกับหน่วยงานในการสร้างเครือข่ายสถิติ เพื่อให้ได้มาซึ่งฐานข้อมูลสถิติที่สำคัญและเป็นปัจจุบันของประเทศ มาตรา เจ็ด ในการจัดทำแผนแม่บทตามมาตรา เจ็ด วงเล็บหนึ่ง ให้สำนักงานสถิติแห่งชาติประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และจัดทำให้สอดคล้องกับนโยบายและแผนพัฒนาประเทศ และเมื่อคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบแล้ว ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติให้เป็นไปตามแผนแม่บทนั้น มาตรา แปด หน่วยงานต้องจัดทำสถิติให้เป็นไปตามแผนกำหนดความรับผิดชอบ ตามมาตรา หก วงเล็บ ห้า และดำเนินการให้ถูกต้องตามมาตรฐานสถิติ หน่วยงานใดไม่ปฏิบัติตามวรรคหนึ่ง ให้สำนักงานสถิติแห่งชาติรายงานคณะรัฐมนตรีเพื่อสั่งการตามที่เห็นสมควร สำนักงานสถิติแห่งชาติ ในฐานะหน่วยงานกลางในการบริหารระบบสถิติ จึงได้จัดทำแผนแม่บทระบบสถิติประเทศไทย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีแนวทางการพัฒนาระบบสถิติคือ ควรเป็นการพัฒนาที่ไปในทางทิศทางเดียวกันกับประสบการณ์ของนานาชาติและองค์กรระหว่างประเทศ กล่าวคือ หนึ่ง จัดระบบการประสานงานด้านสถิติของประเทศให้มีความชัดเจน โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นหน่วยงานกลางร่วมดำเนินงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง สอง กำหนดสถิติทางการหรือ Official Statistics โดยยึดหลักการพื้นฐานของสถิติทางการของ ยู เอ็น ก็คือตามหลัก Fundamental Principles of Official Statistics เพื่อใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงของประเทศ โดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาและคัดเลือกสถิติทางการ และพิจารณาหน่วยงานรับผิดชอบจัดทำข้อมูล สาม พัฒนาการจัดทำหรือการใช้ข้อมูลสถิติทางการจากการบริหารงาน หรือ Administrative Records ให้มากขึ้น สี่ พัฒนาคุณภาพสถิติทางการ ห้า พัฒนาการเชื่อมโยงและบูรณาการข้อมูลภาครัฐ เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ร่วมกัน หก บริหารจัดการการจัดทำมาตรฐานสถิติและส่งเสริมการนำไปใช้ประโยชน์ เจ็ด พัฒนาให้การบริการและการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์จากข้อมูลสถิติในภาครัฐ เอกชน และประชาชน แผนแม่บทระบบสถิติประเทศไทย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้กำหนดโครงสร้างแผนยุทธศาสตร์ของแผนแม่บทดังกล่าว ซึ่งประกอบด้วย วิสัยทัศน์ พันธกิจ ประเด็นยุทธศาสตร์ ตัวชี้วัด เป้าประสงค์ กลยุทธ์ และผลผลิต ทั้งนี้ แผนแม่บทได้กำหนดวิสัยทัศน์คือ ประเทศไทยมีข้อมูลสถิติที่ทุกหน่วยงานร่วมกันขับเคลื่อน เพื่อให้เกิดสถิติทางการที่ใช้ในการพัฒนาประเทศ โดยมี สาม ยุทธศาสตร์ ประกอบด้วย ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การบริหารจัดการระบบสถิติอย่างมีประสิทธิภาพ ยุทธศาสตร์ที่ สอง การพัฒนาข้อมูลสถิติให้มีมาตรฐาน และยุทธศาสตร์ที่ สาม การให้บริการข้อมูลสถิติอย่างทั่วถึง แผนแม่บทระบบสถิติประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงได้กำหนดแนวทาง กรอบการดำเนินงาน ยุทธศาสตร์ และกลไกในการพัฒนาสถิติ ทั้งด้านการจัดระบบสถิติ การผลิตสถิติ การบูรณาการ และเชื่อมโยงข้อมูลสถิติ รูปแบบการนำเสนอและการเผยแพร่ โดยเน้นกระบวนการหารือ และการมีส่วนร่วมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในการแปลงแผนแม่บทระบบสถิติประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สู่การปฏิบัติ เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยแบ่งการบริหารจัดการข้อมูลสถิติออกเป็นรายสาขาทั้ง ยี่สิบเอ็ด สาขา การบริหารจัดการข้อมูลสถิติแบ่งออกเป็นสาขาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขา และแบ่งออกเป็น สาม ด้าน คือ สถิติด้านสังคม ได้แก่ หนึ่ง ประชากรศาสตร์ ประชากรและเคหะ สอง แรงงาน สาม การศึกษา สี่ ศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม ห้า สุขภาพ หก สวัสดิการสังคม เจ็ด หญิงและชาย แปด รายได้และรายจ่ายของครัวเรือน เก้า ยุติธรรม ความมั่นคง การเมืองและการปกครอง สถิติด้านเศรษฐกิจ สิบ บัญชีประชาชาติ สิบเอ็ด เกษตรและประมง สิบสอง อุตสาหกรรม สิบสาม พลังงาน สิบสี่ การค้าและราคา สิบห้า ขนส่งและโลจิสติกส์ สิบหก เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สิบเจ็ด การท่องเที่ยวและการกีฬา สิบแปด การเงิน การธนาคารและการประกันภัย สิบเก้า การคลัง ยี่สิบ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิทธิบัตร และสถิติด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คือสาขาสุดท้าย คือสาขาที่ ยี่สิบเอ็ด ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กลไกการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศ แบ่งเป็น สาม ระดับ คือ ระดับนโยบาย ระดับภารกิจ และระดับพื้นที่ ในระดับนโยบายจะมีคณะกรรมการทั้งหมด สอง ชุด คือ คณะกรรมการจัดระบบสถิติประเทศไทย สาม ด้าน ซึ่งประกอบด้วยด้านสังคม เศรษฐกิจ และทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านวิชาการ ในระดับภารกิจ ประกอบด้วยคณะอนุกรรมการสถิติรายสาขาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คณะ คณะอนุกรรมการด้านวิชาการสถิติ คณะอนุกรรมการด้านการเตรียมสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการพัฒนาประเทศ และระดับพื้นที่ ประกอบด้วยคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด และคณะกรรมการสถิติระดับกลุ่มจังหวัด สิบแปด กลุ่มจังหวัด การขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่านกลไกการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศ ในระดับนโยบาย จะมีคณะกรรมการสองชุด ในส่วนของคณะกรรมการจัดระบบสถิติประเทศไทย สาม ด้าน ซึ่งมีด้านสังคม เศรษฐกิจ และทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จะเป็นองค์คณะระดับนโยบาย เพื่อกำหนดนโยบายด้านสถิติของประเทศ โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธาน ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นรองประธาน และมีคณะกรรมการซึ่งประกอบด้วยปลัดกระทรวง สิบเก้า กระทรวง เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ปลัดกรุงเทพมหานคร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย และผู้ทรงคุณวุฒิ โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ เป็นกรรมการและเลขานุการ และรองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ เป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ สำหรับคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านวิชาการ ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะนำด้านวิชาการในการผลิตและให้บริการข้อมูลสถิติอย่างทั่วถึง เป็นธรรม และเข้าถึงได้ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิคือ ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์ คุณหญิงสุชาดากีรนันท์ เป็นประธาน และผู้ทรงคุณวุฒิด้านสถิติ ด้านบริหารจัดการ ด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านการวางแผน และด้านระบบสารสนเทศเป็นกรรมการ โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นกรรมการและเลขานุการ และรองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ การขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่านกลไกการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศในระดับภารกิจ ประกอบด้วย คณะอนุกรรมการสถิติรายสาขาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คณะ เป็นองค์คณะระดับปฏิบัติการ เพื่อจัดทำทบทวนผังสถิติทางการ จากการวิเคราะห์แผนพัฒนาสถิติและสังคมแห่งชาติ นโยบายรัฐบาล ประเด็นการพัฒนาที่สำคัญ และแผนพัฒนาที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งตัวบ่งชี้อันดับการพัฒนาประเทศ โดยมีปลัดกระทรวงต่างๆเป็นประธาน ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำหน้าที่เป็นอนุกรรมการ และผู้แทนหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพหลักเป็นอนุกรรมการและเลขานุการ คณะอนุกรรมการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานสถิติ เป็นองค์คณะทางวิชาการ เพื่อพัฒนาคุณภาพสถิติทางการให้ได้มาตรฐานสากล มีผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นประธาน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสถิติเป็นที่ปรึกษาอนุกรรมการ นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านสถิติ ด้านมาตรฐานสถิติ และด้านคุณภาพสถิติ รวมถึงนักวิจัย ผู้ผลิต และผู้ใช้สถิติทางการเป็นอนุกรรมการ สำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นอนุกรรมการและเลขานุการ คณะอนุกรรมการด้านวิชาการสถิติ เป็นองค์คณะทางวิชาการ เพื่อเป็นกลไกในการพัฒนางานวิชาการสถิติของประเทศ มีผู้ทรงคุณวุฒิด้านสถิติเป็นประธาน และที่ปรึกษาอนุกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิและคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยที่มีความเชี่ยวชาญด้านสถิติเป็นอนุกรรมการ สำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นอนุกรรมการและเลขานุการ คณะอนุกรรมการด้านการเตรียมสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการพัฒนาประเทศ เป็นองค์คณะทางวิชาการ เพื่อเป็นกลไกในการพัฒนางานการใช้ประโยชน์ข้อมูลสถิติตามประเด็นสำคัญของการพัฒนาประเทศ มีผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐศาสตร์เป็นประธานและที่ปรึกษาอนุกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิและคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเป็นอนุกรรมการ สำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นอนุกรรมการและเลขานุการ กลไกการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศในระดับพื้นที่ ได้แก่คณะกรรมการสถิติระดับจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด เพื่อจัดทำข้อมูลสถิติทางการที่สำคัญ จำเป็น เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจในระดับพื้นที่ มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการ หัวหน้ากลุ่มงานการพัฒนายุทธศาสตร์จังหวัด หัวหน้ากลุ่มงานข้อมูลและสารสนเทศ สำนักงานจังหวัด และสถิติจังหวัด เป็นกรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการสถิติระดับกลุ่มจังหวัด สิบแปด กลุ่มจังหวัด มีผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นหัวหน้ากลุ่มจังหวัดเป็นประธาน ผู้ว่าราชการจังหวัดภายในกลุ่มจังหวัดเป็นที่ปรึกษา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการ หัวหน้าสำนักบริหารยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดและสถิติจังหวัด เป็นกรรมการและเลขานุการ